Så.
มาเยอะดูพาปาออกลีลาบอล ทำอะไรกันคะ
Vi ska göra pannkaka.
อ๋อ
Pancake.
จัสมินเยี่ยมเหรอ
Ja.
วะมาม่าแวนตาแอป
Um, ja.
มันจะอร่อยไหมนะปัดทุดูดูดูป๊าป๊าทำอ๋อ
Pappa har mjölk.
มีอะไรบ้างคะ
Så.
มีนมเหรอคะ
Mjölk.
อืมใส่นมแล้วใส่อะไรอีกเรามาจะพามาดู
Ost.
Smör มันเป็นอุส
Jag ska vara salt här, Jasmin.
Ja.
ใส่อะไรบ้าง
<laughs>
Så ska
Mjölk, socker och salt นมน้ำตาลเกลืออะไรอีกคะ
Så. Mm, där är Jasmin.
ดูดูดูว่าใส่อะไรบ้าง
Pappa, titta.
Oj.
De många.
Många. Ska du ha många du? Mm.
Jag förstår det.
อาหารแนวนี้ป๊าป๊าต้องทำนะคะมาม่าทำไม่ ได้ไม่ถนัด
Pappa har många.
Mhm.
เกลือนะน้ำตาล salt och socker จัสมินดูไว้นะ โตมาโตมาแล้วทำให้ป๊าป๊ามาม่ากินด้วย
Nej, igen, pappa.
โอเคเยี่ยม
Pappa, jag har kväll.
อืมจะช่วย
Jag ska försöka.
เอาไข่
Wow.
อะไรคะคนนี้
Tre ägg, Jasmin.
เอ๊ะ
เอ๊ะอ่ะดูดูดูใส่ไข่ลงไปตอกไข่ลงไป
Bo.
เทเอ็ก
Ja, tre ägg.
ใส่ไข่ลงไปสามฟองรุนรุนรุน
Ska vi vispa?
ดูจะต้องทำอย่างนี้ตีไข่แล้วก็ตีไข่ใส่อะไรนะเกลือกับน้ำตาลที่ที่ใส่ไว้ตอนนั้นเนาะตีให้แตกเลยจ้าโซเสร็จแล้วก็เอานมใส่ลงไปเลยค่ะคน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 
Yeah. Wow. Yeah.
Här, titta.
ดูดูดูว้าวอ่ะดูไว้ดูไว้โตมาทำให้กินด้วย แม่จะได้สบายสบายมีคนทำกับข้าวให้กิน
Se om jag hittar något vetemjöl.
ตั้งสามคน
Upp.
ใส่เมียวเมียวลงไปมันคืออะไรวะบ้านเขาเอื่นว่าอย่าง
Bara säger.
ระหว่างนี้ก็ตั้งกระทะไว้รอแล้วก็ใส่เนยลงไปบ้านนี้เรียก smör เทใส่เหยือก
Nio.
Pappa.
นี่อันนี้นะแล้วก็ต้องคนไว้ตลอดแล้วเยี่ยมปะปะเยี่ยมปะปะวะจูลินเยี่ยมปะปะคนคนคนนี้
Börja pappa. Oh.
Det bara titta.
Mm. Det är varmt där känns det, det vet jag. Mm.
Nej, det var men jag bara titta.
Ja, jag bara sa det att det var varmt. Mm.
พ่อบอกว่ามันมันร้อนนะให้หนูระวัง จูลินทิตา เหนียว
Titta.
จูลินทิตา
Titta, inte med händerna.
ทิตาบลา
Inte med händerna så att vi blir utan mat.
ทิตาบลาจูลินกำลังใจตั้งสามคนเลย
Får vi se om du gillar det här då, Jolin. Mm. Say if you like.
Pappa Julin skrattar.
Mm.
อ่ะดู
Vi gör kaka.
พอวางเสร็จแล้วก็เทแล้วก็ทำให้เต็มแผ่นกระทะ
Mm.
นะคะ ว้าว น่ากินไหมลูก ที่จัสมินชอบกินกับแยมโบแบแยมที่ป๊าป๊าทำอ่ะ
Mm.
มันอร่อยมากเลยจำได้ไหม
Mm. Ja.
หอมไหมคะ หอม
Pappa vill du gå där?
อืม
Luktar det gott?
Ja.
Mm.
กับข้าวก็ต้องทำลูกก็ต้องเอา <laughs> วิถีวิถีคุณพ่อ
Måste du vända på den där, då får du gå ner.
จะต้องกลับด้าน
Akta lite, Jasmin.
ทิศตาทิศตา
Pappa!
ว้าวต้องให้มันกรอบๆมันก็จะอร่อยต้องให้มันออกเหลืองๆ
Luktar gott.
พี่จะมีบอกว่าหอม
Mm.
Luktar gott.
Akta, det kan skvätta på dig. Det är varmt. Det är varmt, Jolin. Ja, det är varmt.
Julina bara titta.
Mm.
กำลังใจจากเด็กๆค่ะ
Um. Pappa!
Ja.
Pappa!
Ja, pappa måste jobba nu. Pappa måste jobba.
จูลีนเข้ามา เข้า
Och titta vad mamma ger.
เข้า
Mm. Oj, oj, oj.
เข้ามาลีลาจูจูลีนทูพันนาแอทุ่ง
Mamma.
Pappa stann.
ย่อบอกว่าแม่บอกว่ากระทะมันหนักจูจัสมินก็ เลยบอกว่า
Den är inget tung den där.
พ่อน่ะแข็งแรงเพิ่นว่า กลับด้านค่ะดู
Perfect.
เนี่ยถ้ามันเหลืองๆอย่างนี้น่ะแม่ชอบมันก็จะหอมอร่อยแล้วตาก็ ลีลาจูลีนหุงลีลาลีลาจูลีนใช่ไหม
Då kan man ta,
ลีลาจู ลี น
ta den där då. Lägg den på en annan tallrik.
Look at God. Papa.
หนึ่งไม่พอต้องเลยนะ
Så, och hoppa! Oj!
ใครชื่อจูลีนยกมือขึ้น ใครชื่อจัสมินยกมือขึ้น
Woo!
ลูกก็ต้องเอากับข้าวก็ต้องทำเย้
Ja. Så, nu måste pappa vända pannkakan. Oj, akta Jasmin.
ระวัง ลูก
Jolin bakom.
Mom.
Varm akta varm akta varm มันร้อนระวังนะคะ
Har apelsin.
ว้าว första gången jag ยูลีน ว้าวแซ่บบ่จ้า
แบบ
แซ่บ <laughs> จูลีนแซ่บบ่จ้า
แบบ
แซ่บ กินเอง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
จะมาสมิแดน
ไม่เป็นไร หล่นบ้าง กินบ้าง ตามภาษาเด็กอายุหนึ่งขวบ
โอ้
ว้า ว้าว
Var det gott, Jasmin?
อืม
อืมกด
น้ำ
รู้จักบ่ว่ากด แซ่บบ่
แบบ
แซ่บ <laughs> บ่รู้จักว่ากด รู้จักแต่แซ่บ สาวอีสานในสวีเดน
อืม Äta marvelous.
อืม อร่อยไหมป๊าป๊าทำอ่ะ ไหนกิน
Go.
กด กินให้แม่ดูหน่อยสิ อร่อยไหมอืม
อืม
รอไม่ได้ค่ะ หิวมากสองสาว
อื
อืม สาวลาก็แซ่บ
ม
สาวกกก็แซ่บ ส่วนคุณพ่อค่ะ ทำกับข้าววนไป เดี๋ยวแม่รอกินพร้อมพ่อนะ ว้าอืม อร่อยละสิแซ่บบอจัดมิน
แค่
แซ่บถามจัดมินจ้าอะไรถามเธอ ยอฟโฟกับยัสมินจูลีนแซ่บ แม่ดูคนนั้นคนนั้นก็นั่งกินเองค่ะ แม่ถามพี่แต่น้องก็ตอบเหมือนกันแซ่บอาหารง่ายๆ โอ้ยฝรั่งน้อยยินละปะปามอดเว้ยเลยตบมือคลับไปหาเนาะอิ่มแล้ววันนี้อิ่มก่อนเพื่อนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะป๊าป๊าด้วยขอบคุณค่ะตักขอบคุณค่ะป๊าป๊าด้วยขอบคุณค่ะป๊าป๊า
Pappa.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะป๊าป๊า Tack så mycket.
See you små
ยัสมิน and Matt
Jasmin med.
เออไม่ใช่ยูริน <laughs> พูดผิดชื่อ Tack Tack Jag är Matt. ไป
Oh, Jasmin.
ไปเดินเล่น
Oh.
โอ้ป๊าป๊าอ้ำอร่อยมาก
Mm.
กินกับนม Äta med mjölk. Dricka med mjölk. อร่อยมากค่ะ ทีนี้คนทำกิน เปลี่ยนกันกินแม่จะกินพร้อมกันไม่ได้วันนี้ ตัวเล็กวุ่นวายให้ป๊าป๊ากินก่อนนะคะ
Mm.
ตาจ๋าไม่อยู่นี่ตาจ๋าอยู่ไทยแลนด์ใส่เค้กแล้วก็ใส่กินกับแยม อันนี้เป็นยูตรอนยูทรอน ไม่ใช่
Hallon.
ฮาลอน เปลี่ยนพูดผิดฮาลอน อืม
Raspberry. Raspberry.
ราสเบอร์รี่หรือว่าฮาลอน
Mm.
ทำเองกินเอง
Mm.
ทำให้ครอบครัวด้วยวันนี้ป๊าป๊าเป็นกุ๊กอีกแล้ว เป็นคนทำอาหารอีกแล้ว
Tack så mycket pappa.
อ๋อ Säg tack så mycket pappa.
Tack så mycket pappa.
ขอบคุณพ่อเขาบอกว่าเขาจะขอบคุณพ่อ
Varsågod, Jasmin. Mm. Var det gott? Mm.
Tack så mycket ขอบคุณพ่อค่ะที่ทำอาหารให้ทานค่ะ
Har du druckit juice?
Tack så mycket pappa för laga mat. Tack för maten พี่ยัสมินขอบคุณพ่อค่ะ แพนเค้กที่ป๊าป๊าทำนะคะ แต่ว่าแม่จะกินกับอันนี้ด้วย อันนี้ก็คือนมข้นถ้าใครตามหานมข้น นมข้นที่สวีเดนนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะทำการเปิดเลยจ้า กินตามสไตล์เรา กินตามสไตล์บ้านเฮา ใส่แยมนำใส่นมข้นนำบ้านเพิ่นกินเป็นอาหารแลง แต่ว่าบ้านเรากินเป็นของหวาน เราต้องทำตามเขานะทุกคน เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม มาจ้า อืม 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 หมักใหม่ๆจังซี้ ออกใหม่ๆ เอาไม่ไหม้นะคะ อืม การทำอาหารเราก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไป วันไหนอยากกินอาหารฝรั่งก็ให้พ่อทำ ถ้าอยากกินอาหารไทยแม่ก็ทำนะคะ ก็เปลี่ยนกันไปแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ทำช่วยกัน ถ้าผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งก็ต้องเอาลูก ถ้าผู้หนึ่งเอาลูกผู้หนึ่งก็ต้องเฮ็ด มาที่นี่ บางครั้งบ่สามารถที่สิกินนำกันได้ ก็ต้อง พ่อกินก่อนหรือว่าแม่กินก่อนเปลี่ยนกันกิน แต่ว่าบางครั้งเราก็กินนำกันได้ ต้องเบิ่งสถานการณ์ของเด็กน้อยว่าเป็นจั่งใดนะคะ ครอบครัว ครอบครัวจริงๆ ก็มีแค่กันแค่สี่คนก็ต้องช่วยกันประมาณนี้ค่ะ อยากให้ลูกๆโตเร็วๆ อืม ก็แซ่บนำเพิ่นว่าอยู่ ก็แซ่บคือเพิ่นว่าอยู่ อืม คำว่าขอบคุณที่สวีเดนเขาพูดบ่อยมากนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็ ขอขอบคุณอาหารที่ป๊าป๊าทำให้เรากินวันนี้นะคะ Tack så mycket för maten pappa. ก็ ขอบคุณสำหรับอาหารวันนี้ค่ะป๊าป๊า